บนโลกที่ทุกอย่างเดินเร็วขึ้น ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ความฝันที่จะมีบ้านของตัวเอง อาจดูหนักสำหรับใครหลายคน แต่คุณรู้ไหมว่าบางครั้งความสุขไม่ได้มาจากบ้านหลังใหญ่ แต่มาจากพื้นที่เล็กๆ ที่ออกแบบอย่างตั้งใจ วันนี้ Property Hub Plus อยากพาคุณมองบ้านอีกมุมหนึ่ง มุมที่เรียบง่าย อุ่น และเป็นไปได้จริงสำหรับชีวิตของคุณ นี่คือเรื่องราวของ Tiny House บ้านหลังเล็กที่อาจเป็นบ้านหลังแรกของคุณได้ง่ายกว่าที่คิด ความหมายของ Tiny House สำหรับคุณ Tiny House ไม่ใช่บ้านที่เล็กเพียงเพราะพื้นที่ แต่คือบ้านที่เลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่จำเป็นที่สุด เพื่อตอบชีวิตที่คุณอยากมีจริงๆ ไม่มีพื้นที่ส่วนเกินที่ต้องดูแล ไม่มีค่าใช้จ่ายที่บานปลาย มันคือบ้านที่ให้คุณใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ในชีวิต และที่พิเศษที่สุดคือ Tiny House คือบ้านที่คุณสร้างได้ แม้งบจะมีเพียงหลักแสนต้นๆ Tiny House สวยได้เพราะแนวคิดไม่ใช่งบประมาณ บ้านเล็กจะสวยหรือไม่นั้นไม่เกี่ยวกับจำนวนเงิน แต่เกี่ยวกับสามแนวคิดสำคัญที่ผู้ออกแบบใช้ ข้อแรก เส้นสายเรียบที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ทรงกลอง ผนังเรียบ หลังคามินิมอล ให้ความรู้สึกสมัยใหม่ทันที โดยไม่ต้องลงทุนมาก ข้อที่สอง ใช้สีธรรมชาติแทนของตกแต่งราคาแพง สีครีมเทาอ่อน ไม้สีอบอุ่น ทำให้บ้านดูกว้างขึ้น และให้บรรยากาศนุ่มสบาย ข้อสุดท้าย ให้แสงเป็นตัวออกแบบบ้าน หน้าต่างที่รับแสงดีๆ ทำให้บ้านหลังเล็กดูมีชีวิต และลดค่าไฟของคุณไปในตัว และเมื่อคุณรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน Tiny House งบหลักแสนก็สวยได้ไม่แพ้บ้านใหญ่ราคาแพง พื้นที่เล็กฟังก์ชันพอดีกับชีวิตคุณ Tiny House ไม่ได้หมายถึงบ้านที่ขาด แต่มันคือบ้านที่พอดีที่สุดสำหรับคุณ หัวใจของบ้านเล็กคือ พื้นที่นั่งเล่นที่เชื่อมต่อทุกอย่าง ทำให้บ้านดูโปร่ง ใช้งานง่าย และเป็นจุดที่คุณใช้เวลาอยู่มากที่สุด ห้องนอนที่เล็กลงแต่สบายพอสำหรับการพักผ่อน ไม่ต้องมีตู้ใหญ่ ไม่ต้องมีเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่จำเป็น ครัวเล็กที่ทำง่าย เหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำอาหารบ้างเป็นครั้งคราว และห้องน้ำที่จัดสัดส่วนดี กระทัดรัด แต่ใช้งานสะดวกทุกวัน นี่คือข้อดีของ Tiny House เล็กแต่ครบ เล็กแต่ใช้งานได้จริง เล็กแต่เป็นของคุณทั้งหมด ทำไมบ้านเล็กกำลังเป็นคำตอบของคนรุ่นใหม่ เพราะเราทุกคนกำลังมองหาชีวิตที่ไม่หนักจนเกินไป บ้านเล็กทำความสะอาด ง่าย ประหยัด ค่าใช้จ่าย และไม่ทำให้คุณต้องผูกพันกับภาระที่ยาวเกินจำเป็น หลายคนที่เริ่มจาก Tiny House บอกเหมือนกันว่า พวกเขามีเวลาอยู่กับคนที่รักมากขึ้น มีเงินเหลือเก็บมากขึ้น มีอิสระมากขึ้น และมีความสุขกับบ้านหลังนี้ มากกว่าบ้านใหญ่ที่เคยอยากได้ เพราะนี่คือบ้านที่พอดีกับชีวิตของคุณ ไม่มากไป ไม่น้อยไป บ้านสวยไม่จำเป็นต้องใหญ่ และความฝันที่จะมีบ้านไม่จำเป็นต้องไกลเกินเอื้อม ถ้าคุณมีพื้นที่เล็ก มีงบจำกัด หรืออยากเริ่มต้นชีวิตแบบพอดี Tiny House อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณก็ได้ Property Hub Plus หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพบ้านในฝันที่ใกล้ขึ้นอีกก้าว บ้านที่เรียบง่าย อบอุ่น และเป็นพื้นที่ของคุณอย่างแท้จริง